ครับโอ้โห
หมูน่ากินมาก
รับขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
สวัสดีเช้าวันใหม่กับอากาศหนาวๆแล้วทะเลหมอกปกคลุมไปทั่วที่เมืองคองนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่พิธีงานแต่งงานใช่ไหมแจ๊คครัวคุณเอี้ยง
สวัสดีเจ้าดูวิว
วิวสวยมากเนาะ
ชาวเมืองคองช่วงนี้ก็เงียบสงบเลยเนาะพอดีว่าน้องลูกแพรชวนมางานแต่งพี่สาวเจ้า
ครับ อ๋อ
เป็นชาวกะเหรี่ยงกับบ่าวไต
ชาวกะเหรี่ยงกับชาวไต
เจ้า
ผู้หญิงเป็นชาวกะเหรี่ยงผู้ชายเป็นชาวไต
เจ้าแม่น
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่านะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับกับอากาศหนาวๆในวันนี้ครับ
อากาศดีมาก
หมอกปกคลุมครับอ่ะ นี่ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนรับชมนะครับ
ช่วงนี้ก็ งดพักเนาะเฮียเนาะ
ครับ
ไปกลับได้
ถึงบ้านของพี่สาวน้องลูกแพะครับโอ้โห มาทักทายเหล่าสาวงามกันดีกว่า ตอนนี้เจ้าสาวก็กำลังเตรียมงานนะครับมาทักทายสาวงามน้องลูกแพะและก็น้องใบเฟิร์นโอโมชเปอร์ โอ้โห ไม่ใช่งานแต่งน้องใบเฟิร์นนะ <laughs> พอดีเป็นคนถือพานถือดอกเนาะ
ใบเฟิร์นเป็นคนโปรยดอกค่ะ
อ๋อครับครับนี่น้องใบแพะก็ยัง สวยเหมือนเดิมนะสาวจับปลามือเปล่าขั้นเทพนะใคร ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับส่วนน้องใบเฟิร์นบอกว่าถ้าว่างๆจะไปแจมด้วยเนาะครับ <laughs> ทักทายเจ้าสาวหน่อยโอโมชเปอร์โอ้งามขนาดครับตอนนี้เจ้าบ่าวมายังครับเนี่ย
เจ้าบ่าวอยู่ตังไหน
อ๋อครับครับนี่ก็มีเตรียมดอกเตรียมเลยนะครับนี่เดี๋ยวน้องใบเฟิร์นจะมาถือดอกให้ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าสาวมาเตรียมตัวก่อนนะครับเนาะครับยินดีที่ได้มางานนะครับ
ซ้ายสุด
อ๋อเจ้าบ่าวซ้ายสุดนะครับนี่โอ้โห
เป็น
แม่แม่เท่า
แม่เฒ่าเจ้าบ่าวเป็นคนไตนะคะ
อ่าขอมาบุกในครัวก่อนนะครับ
เจ้าไม่ซุ้งค่าก่อนเนี่ย ค่ะ
อ๋อนี่ทอดหมูนะแม่เนาะครับโอ้โห
โอ้ หมูน่ากินมาก
เป็นหมูนี่หมูดำหรือเปล่าครับเนี่ย
กินใส่ถุง หมูดำก่อน
หมูดำกับว่าหมูบ้าน
หมูว่านโอ้หอมมาก
หมูบ้านเนาะ หอมขนาดเลยกรอบๆเลยเนาะ
ค่ะไปกิน
ครับ ก็เป็นบรรยากาศ หลังบ้านห้องครัวนะครับ มีน้ำไหลผ่าน
หมูทำเองเหรอ
ทำเองค่ะทำเอง
แคบหมูทำเองค่ะพี่เบียร์
ครับ
สุดคนไตเลยค่ะ
เห็น เห็นน้องแพทย์บอกว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่มาทำอาหารกัน
อร่อยมาก
ครับ
ล้ำ
ครับ
ไม่ใช่หรอมาดีวะ
เออเออได้
น้องใบเฟิร์นมาแล้วครับก็มาถือดอกให้นะครับ ตอนนี้ก็จะเดินขบวนไปที่โบสถ์กันนะครับ เจ้าบ่าวเป็นคนไตเจ้าสาวเป็นคนปากกยอนะครับนี่
อยู่ดีๆเนี่ยมัน
ไปแล้วครับ <laughs> อ่ะก็พอเท่าไม่เท่าก็นำทีมมาแล้วครับ นำขบวนเนาะ เดินทางไปที่โบสถ์โบสถ์โบสถ์อยู่ไกลก็ครับ ไกลเนาะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ขับไปถนน
ครับ
ที่นี่เลิกงามสายเนาะ
ครับ
เลิกงามกัน หนาว
คริสตจักรเมืองคองนะครับ ตอนนี้ก็มาหยุดขบวนกันตรงนี้นะครับ
เจ้าสาวเข้ามาเนี่ยเราจะยืนขึ้นนะครับต้อนรับขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับขอให้พี่น้องที่มาถึงนะครับที่มาส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ดีนะครับที่จะมานั่งข้างในนะครับแล้วก็เราจะรอขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับพร้อมส่งสัญญาณมาให้ผมด้วยนะครับ หายจะยืนขึ้นต้อนรับขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับจนกว่าจะถึงบนเวทีนะครับจะมีการอธิษฐานเปิดนะครับเสร็จแล้วเราจะนั่งลง ถ้าพร้อมนะครับตอนนี้นะครับขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมแล้วนะครับจะเดินสู่เวทีนะครับขอให้เราทั้งหลายที่จะยืนขึ้นต้อนรับขบวนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ นี่ผู้ชายจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน
องค์หลายอยู่ที่นี่เพื่อที่จะร่วมกัน ในการที่จะเป็นพยานรัก
นี่หมูคั่วไว้นะเจ้าสุกเรียบร้อย เห็ด
เอาไว้ที่เดิมเดิม
โอ้ น้ำพริกหมู หมูบด น่ากินมาก ขอบคุณค่ะ
เอาแต่เราแล้วในไหนต้นหอมผักชีใส่แล้ว
ที่นี้ว่า
ในที่นี้ว่า
ข้าพเจ้าเต็มใจ
ข้าพเจ้าเต็มใจ
จะรักนางสาวจันทรา
จะรักนางสาวจันทรา
เป็นภรรยา
เป็นภรรยา
ของข้าพเจ้า
จันทรา
ขอสัญญา
ขอสัญญา
และปฏิญาณตน
และปฏิญาณตน
ต่อพระเจ้า
ต่อพระเจ้า
และสุภาพชน
และสุภาพ
ในที่นี้ว่า
ในที่นี้ว่า
ข้าพเจ้าเต็มใจ
ข้าพเจ้าเต็มใจ
จะรักนายธนกฤษ
จะรักนายธนกิจ
เป็นสามีของข้าพเจ้า
เป็นสามีของ
ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและชายหญิงคู่นี้ โปรดให้กำลังใจเจ้าสาวเจ้าบ่าวจะรักษาปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาได้อย่างครบบริบูรณ์
ผัดผักรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ งานเริ่มจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงด้วยกันเนาะสีสวยมาก
ชิมชิมหน่อย
เจ้า
不是，不是这个微信就给他มาได้หวยเนาะใครไม่ออก มานี่มานี่ชิมพอไปที่หลัง เลยเขาอ๋อเห็นลูก
ผักชีเอาใส่อะไรคะ น้ำพริกเนาะ <laughs>
น้ำพี่แบบมาลึกนอตึก
มะเขือส้มเนี่ยบ่ต้องไปต้มมือเนี่ย
ใส่พริกขั่วนะผักชีเพิ่มเจ้านี่หอมหอม
ทำทำเป็น
ต้มส้มเนาะแม่เนาะ
เจ้า
มาได้ชอบไพ่แล้วคุย
ขาตั้งมันมีเหรอ
คือเสร็จเลยรอเลย
อ๋ออยู่ช่วยแล้วเหรอตอนเนี้ย
ไปปะเลยจะใกล้
ตัวกว่าพอได้ไหมนะ
เราเดิน
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเบลอก้าลอยchứ đồ
ได้เวลา กินข้าวร่วมกันแล้วนะจ๊ะเวทีไปไหนมาเจ้า
ครับ เมื่อกี้ถ่ายภายในงานมาครับบรรยากาศชื่นมื่นมาก ยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
เจ้า
เดี๋ยวเราก็จะรับประทานอาหารแล้วก็เดินทางกลับนะครับ เมืองคองก็ยัง ต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็บรรยากาศสวยงาม ช่วงต้นคลิปเป็นทะเลหมอกสวยมากนะครับ
เจ้าตอนนี้ก็แสงข้างหลังภูเขาสวยสวยนะ
ครับ
เสิร์ฟอาหารแล้ว นี่แกงต้มส้มหมู ที่มาช่วยมันเลยเออสมาร์ทเตอร์เจ้าไหม
เนี่ยตัวสู้กันเราก็ตัวสู้นั่นเดียวแหละ นอเบียร์ทำมาแล้วอย่างละทีเดือสีเดือมา
ดูแบบบอก ดูแบบ
โอ้มีของหวานด้วย อ่ะ ส้มนะครับ ผลไม้ อ่ะ ไงบ้างน้องลูกแพะ ชื่นมื่นไหมจ๊ะ
อ่ะเจ้า
<laughs> เมื่อไหรจะเป็นงานน้องลูกแพะเนี่ย
โอ้แฮมเมิร์นค่ะ
อีกนานเนาะจ้ะครับ อ่ะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเนาะ
เจ้ากินข้าวด้วยกัน
ครับ
กระสอบผนังหมดละ
ออมเมออมเมหิวข้าวนะครับ ก็มีอาหารต่างๆที่ชาวบ้านได้เตรียมไว้นะครับเนาะเป็นงานแต่งที่ชื่นมื่นนะ
เจ้าโอ้
กันเองนะครับ
ผลไม้เยอะแยะเลยค่ะ
อ่ะคุณเองกินหรือยัง
กินเลยเจ้าไปทิพย์
ครับ
แม่ทิพย์หิวข้าวเนาะ
ครับ
สันยงยง มีน้ำพริก หมู ผัดผักรวม แล้วก็ต้มส้มนะ
ครับ ครับ
ก็ผักลวก ใส่เลยไปทิพย์ใส่เลย มี
มาใส่ก่อนนะ
มีข้าวเหนียวตัวข้าวหุงก็มีนะ
ครับ อืม
เอาข้าวหุงไปตักเอา
ครับ อือหืออร่อยมากโอ้ยอืมข้าวเหนียวร้อนๆเลย
ใช่
อืม
ต้มส้ม ต้มส้ม ต้มส้มหมู ร่วนๆเลยนะ เผาแล้วก็มาต้ม เปื่อย
อืมอร่อยอ่ะหมูแบบละลายในปากเลยอ่ะ
ๆ ค่ะ
อร่อยครับ
น้ำพริกหมูนี่พี่เบียร์นี่กับผักลวก จ้ำเข้าไปเลย เจอหัวหน้าพี่ดองตัวที่นั่งไหนน้องหง
ครับอืมเรื่อง
อาวีระ
เดี๋ยวเราไป กันครับอวีร่ามาก มาแล้วน้องลูกแพะคนงามจ้า วันนี้ไม่ได้มาหาปลา แต่ว่ามาร่วมงานแต่งงานของคนในหมู่บ้านเนาะ
ใช่แล้ว
เป็นญาติๆของน้องลูกแพะเนาะแล้วก็เจ้าบ่าวเป็นคนไตเจ้าสาวเป็นคนปากกยอหรือชนเผ่ากะเหรี่ยง
เจ้า
ที่เมืองคองนะ ก็สวยสดงดงาม เรียบร้อยไปด้วยดี ตอนนี้ก็มาเติมพลังกินข้าวก่อนเดินทางกลับนะครับเนาะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องลูกแพะมากครับที่ชวนพี่มาในงานนี้นะครับเนาะครับเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวเราไปจับปลาด้วยมือเปล่าขั้นเทพกันเนาะ
ขอบคุณเจ้าชวนมาแอล วันนี้ดีไหม
ทางวันนี้ไหมน้องลูกแพะเอาวันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ
อ้าว <laughs> ไม่ทานไม่ทาน
น้องลูกแพะยังไม่ไปไหนจะอยู่ในช่องไปที่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าสาวหาปลาขั้นเทพหายากมาก
<laughs> จ้า ค่ะ
หาตัวจับยากเนาะ
ใช
ค่รับอ่ะเดี๋ยวให้น้องแพะมากินข้าวแล้วก่อนเดินทางกลับเนาะ
ค่ะขอบคุณเจ้า
ครับตาบื้อตาบื้อครับตาบื้อโอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับอืม
ป้อแม่สวัสดีค่ะ
พ่อด้วย
ไปปุ่นแล้วจ้าโอมูชูเปอร์ตราบื้อตราบื้อค่ะ